สวัสดีจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวแม่น้องกันนะคะนี่ค่ะ แม่รอกันที่โรงเรียน เหนื่อยมากเลย แดดก็แดดร้อนก็ร้อน นะคะกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ไก่ตุ๋นนะ พาน้องกันไปโรงเรียนมานะคะ น้องกันไปถ่ายรูปที่โรงเรียนจะจบแล้วค่ะป หกแล้วค่ะ ไปหรือยังไม่รู้ พี่นัดไปยังไม่รู้ แสงตาปะแสงปุ๊ ไปไหนก็ได้ ปุ๊ไปแล้ว แม่ไม่ใส่น้ำส้มนะ
พอแล้วใส่แล้ว
กันใส่แล้วเหรอ แม่ไม่ใส่แม่ตัวท้องเสีย
สิบเก้าต้องไปฉีดยาเลย
ฮะ จะเที่ยงละ สิบเก้าก็ไป เดี๋ยวร้านริมทาง ได้ยินแต่เสียงรถ เดี๋ยวไก่อะ น่อง ไก่โคตร ไม่เลือดเลย กินเส้นก่อนน้ำไว้ที่หลังเดี๋ยวมันจะอืด เสียงเขาจุดพลุ ตกใจหมดเลยเดินมาเนาะ เคลียร์ให้เสร็จเลยนะ กลับบ้านไปเคลียร์งานให้เสร็จ กลับไปไม่กินข้าวแล้วนะ ถึงบ้านไม่กินแล้วนะ
เอาตีนมา
เอามา กันเอาน่องไป
ไม่เอา
แม่อิ่มแม่ไม่ชอบ เอา เพื่อมา แม่ต้องกัน ปีกไหมแม่ตีนมันจะปีก ไม่ชอบกินปีกกับตีน
มีมีมี
นี่อะไร เออเขาเรียกอะไรนะ ปลายปีก ดุมากเลยเนาะครูคนนี้เนาะ ดุป่ะ เวลาครูคนนี้เข้าห้องแล้วทำไง กลัวกันป่ะ
ไม่ไหว
เงียบอ่ะ
เหรอ
เงียบทั้งห้อง
กินข้าวแล้วที่ทำงาน
เงียบทั้งห้องเลยเหรอ
ร้อน นั่ง
อาทิตย์หน้า วันนี้จะแสดงทั้งคู่เลย
วันนี้ทำไมอ่ะ
ลอยกระทง
ฟังเขาหน่อย
วันนี้ลอยกระทงพี่
ลอยกระทงเหรอ อ๋อ
โอ้ยพี่เดียวเนี่ยพี่เดียวก็ได้
ไม่ใช่แล้วแกมาเที่ยว
น้องกันจะกินเส้นให้หมดก่อนนะคะแล้วค่อยกินเนื้อทีหลัง
ได้
สองฟอง
เยอะนะ
สองฟองเลย
ได้ได้
กลัวอะไร มาตัวใหญ่กว่า
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไอ้นี่รออ่างเปาก่อน
จ้า
ยังไม่เข้ามาเลย
จ้า
ไม่เราเรารอเฉยๆเราไม่ได้บอกหาหรอก เรารอ
กันไม่ใส่ขยะก็มีนะหืมตะกร้าใส่ขยะ
เรื่องมันจะมีก่อน
รถวิ่ง
ผ่านจานแล้ว
พอแล้ว ไปกินไข่ดาวอีก ไปกินที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัทไม่มาเลยกิน แม่สั่งไปแล้วพี่บอยใช่ไหม
แล้วถ้าเก็บเอา ไม่เดี๋ยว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  บ้านเล็ก ว่า ข้าว เรืออะไรกัน กับล้างอะไรนะพี่ เอาเอาแค่ใส่ถ้วยแล้วก็ผงข้างบนเลยพอจบ
น้ำละลายหมดแล้ว
คนนั่งเยอะ
น้ำละลายแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ใส่ถ้วยแล้วปะ ลดน้ำมันอ่ะ
ต้องไป ต้องไป
สั่งถ้วยแม่ถ้าสั่งถ้วยหนูหนูหนู
เดี๋ยวกินไม่หมด แม่บอกกลับบ้าน
ทำงานได้หมดเลย
เดี๋ยวเดินไม่ไหว
ไม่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 ถ้าสั่งถ้วยหนูขอทำงานได้หมด
กินหมดไหม
หมด
อ่าจัดไปไปกินหมด แม่ค้า เอาอีกถ้วย
เอาถ้วยครับ เดิมช่วยลูก เดิมครับ
ไม่พอหรอกอยู่ที่บ้านกินทีสามถ้วย น้ำหนักหกสิบแปดแล้วอ่ะ
เอาชุดโจน
ได้ ได้รู้จัก หนูเจอพี่เกตตั้งแต่
เราสั่งจักรยานมา
ก็ลืมเข้าเซเว่น
อืมย้อนไหม
ไม่ย้อนละ
ข้าจักรยานมาปั่นมา
น้องกันเบิ้ลสองถ้วยเลย อร่อยนะคะ เดี๋ยวร้านนี้อร่อย ไก่ ไม่แพงด้วย สี่สิบห้าบาท ร้อยห้าสิบ กันกินคนเดียวสองถ้วยร้อยนึง ถอดเข็มขัดหรอก ถอดไอ้นี่ออกเฉยๆเนี่ยเออ มันนั้นมันจะหายใจไม่ออก เอาเอาตะขอเลย เปื่อยมาก กันไม่กินปีกกันเอาให้แม่นะ ชอบปีกครับ กินให้หมดนะ จะเดินไหวไหมดิ สุกแล้วนั่นน่ะใส่เยอะเค็ม ชิมดูก่อนแล้วก็
มันมี
กับสองก้อน ของบ้านก็ซื้อข้าวกินยาทุกวัน เออผมก็เลยไม่ได้มากินเลย มีวันนี้วันนี้เขาไม่อยู่
วันนี้วันตรุษจีนนะคะขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ
สองเลย
อันนี้แม่กันได้รับอังเปาแล้ว
เลยต้องหาหาอะไรกินแหละ ไม่ว่า แล้วก็ซื้อแกงมาให้ทุกวันเลยไม่ขับขี่ผ่านไปไปซื้อข้าวเปล่า
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวข้างโรงเรียนหนูถ้วยสิบห้านะ
ยูจียูอี
ไอ้ก๋วยเตี๋ยวข้างโรงเรียนหนูถ้วยละสิบห้าบาท
เท่าไหร่ครับ
คนน้องกัน สองถ้วยน้องกันกิน
ยาก ก็เคยกินเลย กินเรื่องเดียว
หมดถ้วยครับ
อิ่มไม่ใช่
เห็นใจได้ไหมเป็นต้มยำได้ไหม สามก้อนนะสามก้อนนะ ไม่ต้องหวาน อะไรครับ
ธรรมดาไม่ต้องไม่ยำ
อ่าต้องเพิ่มเงินไหม
ก้อนไม่ยำ
ต้องเพิ่มเงินไหม
นั่งกินที่ร้านอร่อย
ผมไม่แน่ใจว่า
ไปถึงบ้านนะกินไม่อร่อย
เขาเขาเอาต้มยำก็ได้ตาย
ต้องกินอยู่บ้านเลย
แต่เลยหากินเยอะ
ต้องกินอยู่บ้านชอบชอบปีคนนี้
ครับ
มา
ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะ
ไม่ต้องหวานนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์แม่น้องกันหน่อยนะคะ สวัสดีจ้า